A บวกบวกบวกต้นตรงดอกตูมไม่ต้องสวมหมวก
ก็รู้สึกมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นเขียวแล้วก็หน่อ หน่อเขาจะขึ้นสวยตรงตูม
ต้นเขียว
ครับ หน่อตรง
หน่อตรง
ตูม
ตูม
ยืดเร็ว
ตูม
ยืดเร็วโอ้
ครับ แล้วก็หน่อใหญ่
ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานของบริษัทเวอร์คัสอินโนเวชั่นกับผมสหภาพการจนะหิรัญพลวันนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อยู่ท่ามกลางสวนหน่อไม้ฝรั่งซึ่งเจ้าของสวนมายืนหน้าบ้านแต่เช้าทุกเช้าแกจะพูดว่า A บวกบวกบวกต้นตรงดอกตูมไม่ต้องสวมหมวก <laughs> แกมีสโลแกนแบบนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านเอารายงานตัวให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนอ้าวท่านแรก
สวัสดีค่ะ ชื่อดำรงบัวสนอครับ
ดำรงบัวสนอครับท่านที่สอง
บัวสนอ
อันนี้สาวรักษ์บัวสนอนะคะแฟน
สาวลักษณ์บัวสนอเป็นภรรยา
ภรรยา
ท่านที่สามครับ
ค่ะพัสรินอนันทนบุรินทร์ค่ะ เป็นผู้แนะนำพี่ทั้งสองค่ะ ให้ได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราค่ะ
ครับทีนี้ก็จะมาถามพี่ดำรงนะครับว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่เนาะ
ครับ
เอ่อมันบำรุงรักษาเนี่ยยากไหมขั้นตอนการบำรุงรักษาหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยครับ
ก็ไม่ยากครับต้องใส่ใจดูแลนิดนึง
ครับ ห้า
ถึงจะได้ผลผลิตที่
ครับ
ที่เต็มประสิทธิภาพอะครับ
ครับเดิมทีเนี่ยใช้ยังไงบ้างมีปุ๋ยมีอะไรใส่ยังไงบ้างเดิมที
เดิมทีเราก็ใช้ทั่วๆไปอะครับ
ครับอืม
แต่ทีนี้พอเรามาได้คู่หู
รู้จัก
ได้คู่หู
ครับ ช่วงแรกฉีดประมาณสองไร่
สองไร่ก็
ไล่
สองไร่ก่อนครับ
คือว่าที่นี่มีห้าไร่
อ่าครับ
ค่ะ
ฉีดก่อนสองไร่ทดลอง
สองไร่ ทดลอง
ค่ะ
ทดลองยังไม่มั่นใจ
ครับครับ
สองไร่ก่อน
สองไร่
ฉีดสองไร่แล้วเป็นยังไง
ก็รู้สึกมันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นเขียวแล้วก็หน่อ หน่อเขาจะขึ้นสวยตรงตูม
ต้นเขียว
ครับ หน่อตรง
หน่อตรง
ตูม
ตูม
ยืดเร็ว
ตูม
ยืดเร็วโอ้
ครับ แล้วก็หน่อใหญ่
อ๋อหน่อใหญ่เลย
ครับจะเป็น A A เยอะมากครับ
เอ เยอะ
A เยอะมากครับ
คือเกรดมันใช่ไหมมันจะมีเกรด
ครับเกรดได้เกรด A ตลอดครับ
ค่ะ
เกรด A
ค่ะ
มัน
น้ำหนักดี
ค่ะ
น้ำหนักดี
ครับผม
ค่ะ
คือหน่อไม้ฝรั่งมีเกรด A เกรด
ค่ะ
B และเกรด
ค่ะ
C
ค่ะ
ใช่ครับ
หลังจากพี่ใช้คู่หูพระจันทร์แล้วเนี่ย
กลายเป็น
กลายเป็นเกรด A
เอ
A
เยอะ
เอเอ
เยอะครับมาก
อ๋อเนี่ยที่พี่ตื่นมาแต่เช้า A A คือตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ A ตีสี่ตีสามทุกวันครับ
เออตีสี่เนี่ยพี่ตื่นขึ้นมา A A A ต้นตุ้ม
หน่อตรง
อ่ะ
หน่อตรง
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่สวมหมวก
ไม่สวม
อ่ะ
อ่ะไม่สวมหมวกคืออะไรคืออะไร
ที่สำคัญค่ะ
หมวกก็คือว่าพันธุ์ที่สวมหมวกคือพันธุ์ที่ขึ้นมาแล้วเขาจะบานเลย
ครับ
มันซึ่งไม่ได้ราคา
อ๋อ
แล้วเราก็เลยพอมา
ใช้ตัวนี้เนี่ย
ใช้ตัวนี้แล้วก็ให้หน่อหน่อหน่อพันธุ์ของเราจะเป็นหน่อตูมพอใช้ตัวนี้ปุ๊บมันจะขึ้นเร็ว
ครับ เออ
เราจะเก็บผลผลิตได้เร็วครับ
เรียกว่าไม่ต้องสวมหมวกเลย
ไม่ต้องสวมหมวกเลยมันจะตูมมาตลอดถึงมากเคียงหัวเข่าเราก็ยังตูมอยู่
อืมเกรดเอ
เกรด A ด้วย
ครับโอ้เนี่ยเดี๋ยวพี่ตื่นมาตีสี่เพราะอย่างนี้นี่เองนะครับเดิมที่เคยเห็นแบบนี้บ้างไหมล่ะ
น้อยมากครับ
น้อยมาก
ครับผม
ครับ
ถ้าอยากจะใช้ก็ใช้ได้เลยครับเพราะใช้แล้วดีจริงครับ
ครับ
เพราะผมใช้ตลอดไม่ได้หยุดเลยครับ มันดีจริงครับออกจริงแล้วก็ขอฝากใครที่อยากสนใจหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับเวิลด์แพลนท์คู่หูของเราก็โทรมาสอบถามได้เลยครับยินดีให้คำปรึกษา
คุณภรรยาล่ะครับ <laughs> ยืนยิ้มอย่างเดียวมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจ
พอเป็นคนเป็นคนสั่งมาให้
อ๋อเป็นคนสั่งมาให้เป็นคนบอกว่าต้องซื้อใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอ่าท่านผู้แนะนำมา
ก็ฝากพี่น้องตาคีนะคะ
ตาคลี
ถ้าท่านใดที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แล้วก็อยากรู้เคล็ดลับยังไงใช้ดีทำไมถึงได้ A A A และทำไมถึงดกทำไมถึงดีเก็บทุกวัน แล้วดนพี่ดำรงอ่ะแบบเฮ้ยทำไมเขาเก็บทุกวันรวยทุกวันเลย อยากรู้ถามเคล็ดลับพี่ดำรงได้นะคะ แล้วติดต่อมาได้ค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ก็เบอร์บริษัทเวิร์คคลาสอินโนเวชั่นยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็ให้เกษตรกรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะ
ครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะมาใช้แล้วก็ได้ เอ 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 ด้วยกันค่ะ
ครับช่วงนี้ก็ขอขอบคุณพี่ดำรงนะครับแล้วก็พี่เสาวลักษณ์นะครับแล้วก็ท่านผู้แนะนำด้วยนะครับที่เปิดโอกาสให้เราได้มาถ่ายทำในวันนี้นะครับก็ณวันนี้ก็ถือโอกาสเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์ในช่วงนี้ผมและผู้ร่วมรายการทั้งสามท่านก็ขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตร
ใช่
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้